สูตรนี้เนื้อนุ่มทำง่ายไม่ใช้เครื่องตีกับเมนูวาฟเฟิลกล้วยหอมค่ะ เราใช้เป็นกล้วยหอมสุกจำนวน 1 ลูกนะคะนำมาปอกเปลือกแล้วก็บดให้ละเอียด เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่เบอร์ 2 ลงไปนะคะจำนวน 1 ฟอง ตามด้วยน้ำตาลทราย 60 กรัม แล้วก็เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้จะหวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนี้ก็เติมนมลงไปค่ะ 150 กรัม คนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ร่อนตัวแป้งลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัมนะคะ ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ใช้ตะกร้อตะล่อมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้ง เสร็จแล้วก็ใส่เนยละลายลงไปนะคะจำนวน 60 กรัม ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา แล้วก็งาคั่วตามชอบนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ จากนี้ก็ให้มาเตรียมเตาต่อนะคะ ทาน้ำมันหรือว่าเนยบางๆให้ทั่วทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กวอร์มเตาไว้ให้ร้อนนะคะ ถ้าสถานะไฟสีเขียวดับก็ถือว่าเครื่องร้อนได้ที่แล้วค่ะ ก็ให้หยอดตัวแป้งลงไปได้เลยนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้แอดจะเปิดที่โหมดความร้อนสูงสุดเลยค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 1 นาทีครึ่งขนมของเราก็สีสุกสวยแบบนี้แล้วค่ะสำหรับสูตรนี้ก็จะได้ขนมทั้งหมด 2 ชิ้นพอดีนะคะ ถ้าใครต้องการทำในปริมาณมากก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนเนื้อขนมที่ได้ก็จะมีความฟูนุ่มทานง่ายไม่ฝืดคอเลยนะคะ หอมกลิ่นกล้วยหอมมากๆค่ะ แอดทดลองเก็บไว้ข้ามคืน ขนมของเราก็ยังนุ่มอร่อยอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ